ครับหลังจากนอนพักผ่อนแล้วนะครับ เราสองคนก็จะไป เดินดูร้านอาหารนะครับ ผมตามริมโขง เนาะ ไปเลือกดูอาหาร ไปเลือกเลือกสถานที่ที่จะกินนะครับ ผมมืดๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี
เขาทางทางนี้ออกไกลออกทาง
นี่ ไปเดินดูครับเดินดู
กินอะไรอร่อย วันนี้กินจริงๆวันนี้ เอออาการไข้ดีขึ้นกินเก่งเลย
เออ แม่ครูน้ำหนักลดไปเท่าไหร่
ห้ากิโล
ห้ากิโล ตอนนี้ต้องเอาคืนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
ลดไปห้ากิโล
อืม พอเราเดินมาก็เพลงขึ้นเลยเนาะ
<laughs> โอ้ย
เออนะครับจะเดินไป
นี่ส้มตำอร่อย ปิด
ใจก็มาเดินนะครับ ตลาดริมโขงครับตลาดริมโขง ก็มีเสียงกระทึกคึกโครมนะครับตอนนี้ผมกำลังจะพูดกบเสียงเพลงนะครับผม นี่ก็เป็นร้านเนื้อย่างนะครับผมอ้าวโอเค กบเสียงเพลงไปก่อนนะครับ ไปต่อ เเดินครับบรรยากาศริมโขง ยามเย็นครับยามเย็นริมโขงเมืองมุกดาหารครับ
ปอเปี๊ยะทอดร้อนๆเลยจ้า ยำแหนมค่ะยำแหนมเลยค่ะแหนมกุ้งนะคะ
โอ้อาหารหลากหลายน่ากินมากเนาะ
ใหม่ๆสดๆจ้า
นะ
ราดน้ำจิ้มเลยนะคะ
ข้าวเปียก ปลา
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับมืดหน่อยนะครับ
มืดมืดมืดวันนี้
ขยับมา อ่านี่กินข้าวอยู่ริมโขงครับกินข้าวริมโขง กินกับส้มตำครกแตกเจ้าเดิมอร่อยนะครับที่วันที่ผมมากิน
<laughs> ของแซ่บของแซ่บ
อ่าส้มตำกับส้มตีนวัว นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่
วันนี้มีอะไรมั่งี
ก็จะม อ่า ลูกอะไรนี่ เม็ดผักกระเฉดนะครับผักกระถินนั่นเอง
กระถินไม่กระถิน
นี่เม็ดกระถินนะครับ
จ้าไม่กระถินจ้า
นี่มืดๆหน่อยนะครับ
วันนี้มืดโรแมนติกหน่อยนะ
แล้วก็มีเนื้อแห้งครับมีเนื้อแห้งครับผม
เออโรแมนติกหน่อยนะ
นี่ มืดหน่อยครับ เอฟ ซี
จี
กินข้าวแล้วก็จะไปหาอาบน้ำ ตอนนี้จอดรถได้แล้วครับอีกสักหน่อยก็จะกางเต็นท์นอนนะครับผม
เนี่ยวัยรุ่นเขามาพอดี
นี่
วัยรุ่นเขามาพอดี
กินข้าวน้ำเด้อพอเด้อ จ้าโดยจ้าโดย
<laughs> แต่เลย
ครับผม ข้าวครับวันนี้ก็มีเนื้อแดดเดียวครับสามพวงห้าสิบบาท ครับ ตอนละเศร้า
มีด้วย ไม่เป็นไร นี่
ครับกินมีมีน้ำพริกด้วยเลยน้ำพริก
น้ำพริกเมื่อเช้า
ไม่ไม่น้ำพริกที่เขาให้มาน้ำพริกจิ้มเนี่ย
นี่แต่จะเอาออกมาอีกเหรอ
นี่นี่ส้มตำส้มตำโคกแดงครับ
น้ำพริกพออันนี้แหละ หลายมีหลายอย่าง เมื่อเช้าเราก็กินยังไม่หมดนะนะ นี่
อร่อย
นี่ยังมีอีกอ่ะนี่
อืม โอ้ยยังเหลือเยอะนะ
ไม่หมดนะ ไม่เป็นไรกินไปเรื่อยๆ อืม ไฟมันค่อนข้างจะสลัวสลัวนะ
อืม ไปโรแมนติกครับ
ไฟโรแมนติก เนี่ย
เขา เอาเม็ดผักกระเฉดใส่เต็มเลยครับ
นี่ผักกระเฉดกระถิน
ส้มตำ กระถิน
แก่
นะครับพี่น้อง เนื้อวัวแดดเดียว รสชาติของชีวิตครับผมใช้ชีวิตแบบนี้ก็มันดีเหมือนกัน วันนี้อยู่กันทะลัก วันนี้อยู่มุกดาหาร
ใช้ชีวิตให้คุ้ม
ส้มตำส้มตำ
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย ฟื้นไข้แล้วรู้สึกรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วทานนี้ไปแล้วเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะ
รสชาติส้มตำเนี่ย มันกลมกล่อมมากเลยครับ เปรี้ยวนิดๆนะครับหอมน้ำปลาร้า ปลาร้าน่าจะใส่ข้าวคั่วข้าวไหม้เนาะมันหอม
ข้าวปรุงอร่อย
นี่ปรุงน้ำ ปลาร้าอร่อยมาก อืม
ใส่มะอึกด้วย จบเปรี้ยวแบบแปร่มแปร่มนะ
เนื้อแห้ง หอมข้าวไหม้นะครับ
ปรุงอร่อยเนาะ เหมือนจะเข้ามาต้องปรุง ให้เรากลับรถ
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แซ่บ ไหนก็สะดวก
ดังมากเสียงเพลง ไม่ได้ยินหรอมั้ง
อืม
ไกลอยู่ ส้มตำครับยำเย็น ส้มตำกินได้ทุกคาบนะครับ
อาหาร
ยอมรับครับเจ้านี้อร่อยจริงๆครับ ไม่ได้ชมออกยูทูบนะครับ
แตกแตก ถ้ามาที่นี่อย่าลืม
อืม
มุกดาหาร
อาหารสะพานไทยลาวทางเข้า ตำอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ยายนิดครบแตกบอก คำใหญ่ๆเลย เด็ดเดียว
นี่ผักอะไรนะ
ต้นตอง
ต้นจอง รสชาติจี๊ดจ๊าด
วันนี้ก็โชคดี ไม่มีเขามาเปิดเพลงเนาะ คงได้นอนนะครับผม ถ้าเจอพวกรถซิ่งมาเปิดที่นี่เรียบร้อยเลย ตีหนึ่งเขาขอเลิกกัน เปิดดังมากเหมือนรถแห่เลย
วัยรุ่นวัยรุ่น กินเขา
โอเคนะครับขออนุญาตกินข้าว อร่อยมากครับ เอฟ ซี
อืม
กินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำ ครับกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์เพื่อจะไปอาบน้ำมันพักผ่อน วันนี้ก็ ถ้ามีเวลาก็ จะไลฟ์สดเจอกันตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ครับโอเคครับ เอาคำสุดท้ายก่อน คำใหญ่ๆเลย
เนื้อเนื้อ
คำใหญ่ๆ
อืม
อร่อยมากครับผมโอเคครับบ๊ายบาย